ใครกดให้
กดช็อปนะอย่าตีปั้นนะ
เฮ้ยเชื่อแล้ว
รีบจบก็ดีนะขาบัวเด้งอ่ะ
ช็อกเลย
ขำเจมอ่ะวิ่งออกนอกประตู
ช็อกด้วย
ฝากให้มี item ลด cooldown อ่ะจะลด cooldown skill แช่ แช่
นี่ฮารุเข้าบ้านอ่ะ
แช่แล้วกูก็เดินหนี
ดูโมงหน่อยดิ
ชั่วโมง
ผมเจอผมเจอโรบเดน
ออกมาเฮ้ยเราไม่ตายว่ะ
โอ้โหจับมันคืนสนอง
โดนล็อก
สนองโคตรเกลียดเลย
ฮารุหลังรับฉันว่ะ
ไก่ ไก่ไก่น้อยอ่ะออกออกตีปั้นดีกว่า
อุ้ยทำไมตีเจ๊ปายไม่
ชั่วโมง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 
มันกดเต็มเลย
เฮ้ยใครตีฉัน
นี่ป่ะหนึ่งสองสาม
สู้
สวยเออ
ทำไมรู้สึกว่ารู้สึกไม่เข้าเลย
เต็มเลย
ฮารุเซฟ
เซฟขอช็อกอันนึงนะไม่ไหวละ
โอ้ไม่เข้าเลยว่ะแกอีกเนาะ
รู้สึกว่ายิงสูงไม่เข้าเลย
นี่ขอเจาะซ้ำหน่อยสวย
เดี๋ยวขวา
ๆผมไม่ไหว
ล่วงไปดิ
ไม่เอาหวังแจ๊ไม่เข้าอ่ะใครช่วยผมตีหวังแจ๊หน่อยตรงบันได
หวังแจ๊แน่นมาก
ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
บันไดมันบันไดมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไป
เติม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 
นี่ดอกคือคือ buff คนอื่นนะลืม buff
ตีไม่ได้อ่ะ
เอากี้
อย่าคนเยอะ
ตีไม่ได้อ่ะ
มาไล่ซักเลย
มันบั๊กบั๊กทางเข้าบันไดตรงบันไดมันตีไม่ค่อยได้อ่ะมันบั๊กทาง
พี่เต๋อพี่เต๋อน้องน้ำเลยฐานดีบัฟน้องน้ำไปแล้วสมสันจัดการให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องน้ำอยู่ตีนบันไดเนี่ยมันมาล็อกขาเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปแล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บ
เราในบ้านว่าเราต้องจบบ้านนะไปตี
น้องเจมไปบอมไก่เหรอจ๊ะ
เฮ้ยแล้วเราบอมเราดีกว่าปะ
เราเราตีหวังแจ๊ะจ้ะเราไม่บอมไก่ทิ้งตีหวังแจ๊ะเข้าทีละพัน
เลือดแปดพันไปตีหวัง
หวังแจ๊ลงอยู่บ้านมัน
ไม่ต้องรอห้าพัน
มันเข้าเมินอ่ะ
เข้าเมิน
อ๋อย่าฉันหมดเข้าเลยฉันหาย
ไปดีกว่า
แจ๊จูมงอยู่บ้านมา
ไปเล่นโซนเราดีกว่า
น้องน้ำที่ที่ที่บอกไก่บ้านเรา
มาแล้วจ้าแต้มไหนน้องน้ำลงไปยัง
ไม่มีไก่
ไปแล้วจูมงไปแล้วนะ
ว้ายจุมงมาแล้ว
เมื่อกี้จูมงไปยิงผมที่พี่พบอ่ะ
เคยกลับมากลับมามันก็ไปยิงผมเหมือนกัน
เฮ้ยมาจูมงมา
เซฟถามว่าเอาปั้นเลย
หวังแจ๊วางแดง
เอาเลยเอาเลยใคร
ก็มันรูเลยอ่ะ
ใครหล่อนใครเข้าปั้นได้อ่ะใครเขาไม่หมายถึงว่าตีไปเรื่อยๆอย่างเซฟ
ยี่สิบสอง
ใครว่างก็เลย
เอาอ่ะแล้วก็จองไว้ยี่สิบแปดค่อยมาจบ
เต็มมากเลย
ไม่หมายถึงว่าใครวิ่งผ่านนะเขาแอบสอยทีละนิดทีละนิด
ไปลงไปลงต่อยนะใช่
น่าจะเราอะว่าแต้มน่าจะไล่
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองให้เต็มที่เลย
เราต้องไปตีใคร
เกมเกมสะดวกตีอะไรเกมตีเลย
ตีปั้นละตีปั้น
เออถ้าเกมผ่านปั้นได้ก็เกมก็ตีปั้นเลย
เป็นหนัก
debuff ไม่ค่อยติดเลยอะ
จูมงเข้าบ้านจูมงเข้าบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้าพี่จ๋า
พอเรานำมันเนาะ
ไว้ไล่ไม่ทัน
แต้มแต้มมาละแต้มมาละ
มันติดปะกี้ debuff อะ
เว็บมีเว็บไก่เข้าไปมีเว็บไก่เข้าไปบ้าน
ฮารุตามบอค่ะ
ฮารุฮารุชิตามเงา
แค่เอกแล้วใครใครตีได้ตีเลยแค่ยูสุแล้วด้วย
ฮารุฮารุมากลางไม่ลงทีแล้วเหรอจ้าน้องลุก
วอดดูฟ้า
โอ้ยวิ่งเก็บไก่คือแบบ
ไอ้ใครมาเลยไก่ผมเนี่ย
กี้เอายูสุให้หน่อย
แป๊บนึงตีจูมงกับเต๋ออยู่
โอเค
กดมาเต็มที่มา
ฮารุอ่ะเยี่ยมค่ะพี่ยิงไม่เข้าเลยหวังแจ๊โอ้โหยี่สิบเค
จูมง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 เรา
หา debuff ยูสุไปแล้ว
ดีป่ะหนึ่งสอง
ไปลุยได้ลุย
ทุกคนเร็ว
หนึ่งสองสามเรียบร้อยสวยพร้อมเลยพี่รีบมาเลยให้ไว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 
ไก่มากจากยี่สิบตัวไก่เราอ่ะ
หน้าวงฟ้าค่ะ
เฮ้ยสะท้อน
ไก่มันไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ไก่เรา
ขอบคุณที่ช่วยค่ะเจม
จูมงอย่างเงี้ยจูมงอย่างเงี้ยมา
หวังแนะหน้าวงฟ้าหน่อยน็อตเลย
เขาไปบู๊หน่อย
บ้านอ่ะอ๋ออ๋อ
ฮารุ
ไม่ไหววะ
มัวแต่นั่งปาน
ฮารุ
สองสามสี่
โอ้โห
ไม่ไหว
ไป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 
สงสารโดนแช่เอาเลยกี้
โอ้โหสะท้อน
อีกกี้เลยแตมเอาเลยแตม
ตีตีปั้นก่อนนะ
มาแล้วมาแล้วระวังแจ๊แล้วทิศแล้วทิศแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาก็ได้ตีปั้นใหญ่ก่อน
เฉยตาย
เราจะเสียมันแจ็คครับ
ปล่อยบ้านแล้ว
นี่ใครนี่ใครตีบ้านเล็กเหรอ
โอ้ยโอ้ยฮูลุกี้ฮูลุอะไรล่ะฮารุไล่แล้วฮารุไล่แล้วทุกคนฮูลุโอ๊ยเรียบร้อย
ไปไปไป
กูหลุแล้วหนึ่ง
ฮารุมันไล่แล้วว่าทุกคนเอาเลย
ฮารุฮารุฮารุเลย
จะบอกว่าฮารุมันไล่เลยเป็นฮูลุไง
ยูยูสุยูสุมาหนึ่งสอง
ยูสุยูสุ
เรียบร้อยสวย
ฮารุให้
เล่นกลางเลยเล่นกลาง
หวัง
แล้ว
ไอ้หวังจะโดนรับหวังจะโดนรับ
แล้วเอาเลย
หวังจะติดแล้วครับลุย
นี่นี่นี่
ล้มล้มล้ม
มีคิงมาแล้วนี่มีคิงมาแล้วจะเซฟอยู่ไหนนี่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 จะละจะละลายจะละลาย
ยูสุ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 
โอ้
แล้วเยี่ยม
ยูสุค่ะ
แต่
สวยสวยสวยเก็บเตียวตัวละ
โอเค
ล็อกล็อกฮารุ
ได้เร็ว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 
เล็งฮารุ
ได้เร็วล้ม
ทุกคนตีฮารุตรงวงแดงให้หน่อยฮารุมันไล่ไล่ระเบิดแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
หวังหวังใช่ป่ะเอาหวังแตกแล้ว
ไว้ไม่ได้ว่ะ
น้องน้ำจับว่ะ
ฮารุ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 ชาร์จฮารุก่อน
เดี๋ยวผมล่อฮารุก่อนละ
ไอ้ระวังนะจะอยู่ข้างหลังจูมงซ้อนอยู่ข้างหลังจูมงซ้อนอยู่ข้างหลัง
กระมงยิงฟรี
จูมงฟรีเข้าจูมงจูมงฟรีโอ้โหแม่งแตกหมดเลย
ร่วงร่วงร่วง
เอาใหม่
ใครเข้าบ้านได้เข้าไปเข้าไปหน่อยหน่อย
หลังแจ๊หลังแจ๊หลังแจ๊
อุ้ยไม่มีคนกันบ้านเลย
เข้าต้องจั่วต้องเจ้าเลย
กี้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วกลับมาแล้ว
หยุดโดนบอมหมอ
ไอ้ลมไอ้ลม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยูสุ debuff ไม่ทันอ่ะหา debuff ไม่ทันอ่ะมันดอกเดียวตายอ่ะมาแล้วมาแล้ว
แต้มได้นะแต่จบปั้นไม่น่าจะได้เยอะดูคิวแต่ละคนดิ
จบปั้นไหม
เออยี่สิบสองว่าเข้าก็ได้ถ้าเจ้าจริง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วพี่เปาเข้าเลย
ไม่เราก็หมดไว้ก่อน
อ๋อ
เลือดไว้
จะหลุดเลย
คือคือคือหลอยไปเรื่อยๆอ่ะหลอยไม่
พิมพ์สั่งเลย
ยังไม่หลุดเว้ย
พิมพ์สั่งเลยพิมพ์สั่ง
ยังไม่หลุดเว้ยยังไม่หลุดเว้ย
เทปเลยหลอยปั้น
อย่ารู้ล้ม
เป็นอยู่ในบอลไหม
ฮัลโหล
ฮารุหน้าวงฟ้า
อ๋อเร็วฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้กี้
ล้มล้มล้มโอ้หวังใจยิงผมล้ม
เฮ้ยโอ้ยแจ๊
กี้กี้ไปปั้นเลยกี้
ยูสุยูสุ
หน้าวงฟ้า
ฟ้าจบปั้นนะมันได้แต้มน้อยอ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่
เราแค่ตีทิ้งเลือดไว้เฉย
ไปตีเฉยไปตีเฉยแล้วค่อยกลับมากันบ้านกัน
เผื่อแต้มเราไม่ทันนะ
ไปตีกันก่อนไปตีกันก่อน
ตีแล้วแบบทิ้งเลือดไว้
ข้อดีของการตีปั้นก็คือล่อให้มันมาเล่นตรงกลาง
ใช่ล่อให้มันมาเล่นตรงกลางเลยมันจะได้ไม่
ได้เลย
มันไม่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเข้าบ้าน
ไปเล็กชน
เอกเอกเอกเพลเยอร์ได้ทันเหรอหรือว่าหรือว่าเด็กเอก
ได้นั่นไอ้นุ้ย
อ๋อหนุ่ยอ๋อ
มารวมมารวมมารวม
เล่นตัวเอกเหรอ
มารวมกันมารวมกันไป
ซื้อมันซื้อตัวเอกมารวมมารวมวงแดงรวมวงแดง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไม่ได้อะ
ฮารุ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 
กลางเทียบเลย
ต้องต้องมีแทงเข้าไปก่อน
ฮารุ
สะท้อนตลอดเวลา
โอเค
ร้านหลุดนะครับ
กลางเลยกลางเทียบกลางเทียบมันมากันปั้น
ห้องน้
มันมาดูกันเต็มเลย
โอ้โหหวังแจ๊แรงจัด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 
จะระเบิด
ำโอ้ย
ฮารุ
ทำไมล้มอ่ะ
อะไรเรา
ผมไม่เห็นเลือดผมไม่เห็นเลือดไม่ไม่เห็นเลือดปั้นเป็นไงบ้างเลือดปั้น
ไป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 
ไม่มี
ไปไล่ไปไล่ไปไล่ไป
ให้แม่ให้แม่ให้แม่เซเวลยิงยิงปั้นเล็กไป
ไปไปไป
อ่า
ฮารุฮารุวงแดง
มาไล่มากลางดันมากลางมาดันมากลาง
โอ้ยสะท้อนอีหรอกเหลือสะท้อน
ฮารุวงแดงทุกคน
แตกหมดเลยว่ะไม่ไหวว่ะ
ชั่วโมงยืนยิงข้างหลังเลย
หา debuff ฮารุแล้วนะจ๊ะน่าจะแก้แล้วมั้ง
แตกแตกกับหวังแจ๊
เราเราต้องรวมเราต้องรวมวงเราแล้วเราค่อยไปพร้อมกัน
รวมวง
โอ้ยมันมาบ้านเต็มเลยอ่ะอ๋อ
เราแข่งกระจายกันไปไม่งั้นเราไม่งั้นเราเข้าไปตีปั้นไม่ได้นะเราต้องไปพร้อมกันนะ
แต่ถ้าตีปั้นก็จะไม่ได้สามสิบเหรียญนะ
ไม่ไม่ไม่ตีตีใกล้
พี่เป้าเอาเลย
ๆแล้วค่อยไปตีไก่แล้วค่อยไป
ฮารุมันจะระเบิดแล้วนะฮารุมันจะระเบิดแล้วโอ้ย
หมด
พอโดน
ตีไก่ไงทันอ่ะมาเยอะซะขนาดนี้
เออ อือหือ มันกดเต็มอาจารย์เซฟยืนไม่ได้ เออ โดนยิงยิงหมื่นแปด
มันกดเยอะกดเข้มเลยวันนี้ดูท่าทางแต่ตัว
นี่ไงถึงบอกให้ลอยไปเรื่อยๆแต่ต้นไง
ออกพวกให้คุยกับจุโมง
รู้ตัววงฟ้าล่วง บ้านไหนไปคิด
ผมล้ม
ไม่มีคนมา
สอง พันแต้มใส่นอก
นี่อยู่บ้านปะล่ะ
อยู่
เออมาแล้ว
ไม่เห็นลำบากว่ะยืนไม่ไหว
ยิงไม่ไหวยิงไม่ไหว
เราไม่ได้กดยา
damage ไม่พอ damage ไม่พอ เรา damage ไม่พอ
ไม่มีใครเลย
เข้มมากวันนี้แต่ละตัว ฮารุ ฮารุ
หวังแจ๊ใช่แล้ว หวังแจ๊หวังแจ๊เลยเดี๋ยวไอ้อีสุก็ได้อีสุ
เอ้ย กดเต็มตนา
ถ้ามันหาคนขับกินได้แล้วมันลงแบบนี้ทุกวอร์ด
นี่ อันนี้อีกฝั่งไม่มีพิน
ขาดหออายนะ
ก็ต้องกดแก้
ตัวนี้
ตกลงไม่จบปั้นใช่ไหมเนี่ย
มันจบไม่ได้แล้วแหละ
เหลือกี่นาทีเนี่ย
เหลืออีกสี่นาที
สี่นาที
ไม่ทัน
สี่นาที
ปัดแดงอยู่
ไม่คือจริงๆอ่ะมันจบปั้นได้แต่เพื่อนมันจะไม่ได้เหรียญเยอะกันไงคือแค่ก็แค่ชนะกับแพ้ไงกับเหรียญเยอะอ่ะ
ผมวิ่งมาโดนระเบิดหรือไงเนี่ย โป๊ะเดียวเลย
ดูน้องน้ำล็อก
ไม่แต่ถ้าได้ถ้าได้แต้มอ่ะ ได้เหรียญนะถ้าได้แต้ม
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อย
ได้เต็มนะ
เก้าร้อยเก้าร้อย
มันจะระเบิดมันจะระเบิด
อร่อยแล้วแกดูทุกคนดิจะไป
เตะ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 
เก้าร้อยนี่อันดับไหนถึงอันดับไหนอ่ะ
น่าจะ
หนึ่งถึงสิบหรอ ถ้าหนึ่งถึงสิบก็ตีถ้าไม่หนึ่งถึงสิบ
damage ไม่พอคิง เออ damage ไม่พอ
เลยพี่ดิมพี่ดิมปล่อยให้มันตีเราเลยตีเราไม่ตายหรอก
เอามันเอามันเอา
เราเราแทงปั้นไปเลยตีเราไม่ตายหรอก
หาลูกระเบิด
ไอ้ น้องน้ำ
โอ้โหโดนแล้ว
เบื่อ
เอาตัวเดียว
เขาก๊อปไม่บัฟนินเหรอนินหลุดแล้วนะ
อ่า
ไม่ได้ปั๊มช่วยไม่ปั๊มไม่ทันเลยครับดูผม
อุ้ย
โอ้โหดูมัน ดูมันตอกทีละหมื่นสาม
ไปทำเควสแล้วพรุ่งนี้มึงเจอกันอีเวน
จะจะเฝ้าไก่ในนั่นแหละตรงนี้
สวย
นี่แหละฮันบอมแม่งเลยตุ้ม
มันเท่าไหร่วะ
โอ้โห ยิงหวังแกะทีละร้อยห้าสิบ
อยากอยากข
ตลกมากเลยยิงมันไม่เข้าเลยอะงง
เนี่ยมีแค่วิมีแค่วิมีแค่วิแตมกับคิงอะที่ยิงเข้าอะไอหวังแกเจ้าอะ
สามแถวครึ่งนะรู้ยังว่าเขากดแค่ไหน
อุ้ยสะท้อน
ตบปากมัน
เตรียมไม่ต้องเตรียมไม่ทันหรอก
เก็บแต้มเลยเก็บแต้มเลย
ยังไม่จบอย่างนั้นน่ะเดือนห้าจบพักหนึ่งแล้วแต้ม
โอ้โหเละจัดเซียนห้าธรรมะหกคน
ถอยดิ ถอย
หลังๆเยอะอยู่เจมส์สูสีสูสี
นั่นลม
ฮารุมาอีกแล้ว
แช่ไว้แล้วก็ไปเดี๋ยว
แพ้ได้ไง
ฮารุมาอีกแล้ว
เจมส์พี่นอนแล้วนะหัวอยู่ที่เจมส์นะไม่อยู่ที่ใคร
แพ้อยู่แล้วไก่เยอะสักขนาดนี้
เก้าสิบกว่าคน
สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับ
ฮารุอีกแล้วฮารุอีกแล้ว
ตาลกลับมาเยอะแล้วนะ ไปไปมาจะเยอะกว่าเราอีกนะ
เปิดไก่แน่
ไก่เยอะด้วยอะ
เออไก่แม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ ห้าสิบกว่า กับ กับยี่สิบเก้าอ่ะ
แต้มไป พันแต้ม
ไม่เราไม่ได้
ตอนตอน
ถ้าเรากดยา
เราเราความเป็นนักก็
เราไม่ได้กดยา
โอ้โห
อืม
มาดูเขากดกันแต่ละตัวโอ้โหเหี้ยแน่นๆ
เอาหลักมันแน่นทุกตัว
อย่างน้อยนี่เขาต้องมีช็อก
เราไปทำ
ใช่ผมผมกดกดทุกอย่างเหมือนกันแต่ผมตีไม่เข้า
เพราะฉะนั้นเราต้องนัดกันกดยากด คนใดคนหนึ่งแบกเหรอไม่ได้หรอ
ใช่ต้องได้เป็นกดนั่นก็บอก คนใดกด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้คุมได้คุมแล้วแม่จะกดเต็มเลยนะ
ใช่พรุ่งนี้แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราปวดช็อก
มึงเจอกูแน่แน่
นี่ไงเดี๋ยวสักพักผมลงเขาได้ยินเฮ้ยไม่ได้กดเต็ม
ก็ไม่เป็นไรมันกดมาเต็มมาตู้นี้
ๆก็มาสิจ้า
อาจารย์งั้นเอาวันนี้ตัดเสียงไหมตัดเสียงเหรอ
ไม่ตัดไม่ตัดตัด
ไม่ตัด
ไปแล้วเด้อเนี่ย อีก
โอเคครับจะทำ quest ก่อนไม่ไปทำ quest เหรอ
ออนสดอีกหนึ่งชั่วโมงไปแล้ว
อ๋อตรงกลางมันบอมไก่เยอะมากเลยนะ
ปกติ
ไก่วันนี้